ไปลูกไป กลับบ้าน กลับบ้าน ค่ำแล้ว จูง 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 โอ้ย ทุกคนเก่งมากๆ เดี๋ยวทางราบแล้วค่อยปั่นนะลูกนะ ปลอดภัยไว้ก่อน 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 ปลอดภัยไว้ก่อนลูก ปลอดภัยไว้ก่อน อย่าเพิ่งปั่น อย่าเพิ่งปั่นลูก พี่ชีต้ารอน้องก่อน รอน้องก่อน จูงลูก จูง จูง ทางชัน ทางชันลูก อันตราย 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 จูงก่อนลูก จูงก่อน ขนาดจูงยังไหลเลยลูก <laughs> โอ้ย ลูกๆ หลานๆ เห็นแล้ว ทั้งมวล ทั้งเจ็บของหน่วย <laughs> ปั่นได้แล้ว ปั่นได้แล้ว ทางราบแล้ว ไป ทุกคนปลอดภัย โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก